สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือ 2 JK นะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดู ฮอนด้า ซีวิก กันนะคะ รถปี 96 คันนี้นะคะ สีสวยๆ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เครื่อง 1,600 ซีซีนะคะ ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทค่ะ หัวฉีดนะคะ ใช้ระบบหัวฉีดเกียร์ออโต้ค่ะ แอร์เย็นนะคะ สีภายนอกยังสวยอยู่ ภายในก็ยังสะอาดสะอ้านนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ขึ้นลงปกติ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เจ้าของดูแลดีมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ภาษีก็ไม่ขาดนะคะ 26 ธันวาปี 64 นะคะ ได้อีกหลายเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ฮอนด้า ซีวิก คันนี้นะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ไม่แก๊สนะคะ รถอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรเราก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยแล้วนะคะสำหรับ ฮอนด้า ซีวิก คันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเน้นโทรได้เลยนะคะ รถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ซีวิก ตาโตนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ